คู่ที่ สอง ครับไปที่ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับแบล็คเบิร์นโลเวอร์เจอกับอิปสวิชทาวน์ครับเล่นกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาที แบล็คเบิร์นโลเวอร์อยู่ในอันดับที่ สิบแปด ของตารางคะแนนครับมีอยู่ ยี่สิบ แต้มจาก สิบเจ็ด เกม แปด เกมในบ้านเนี่ยชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ถึง หก เกมเลยนะฮะยิงได้ เจ็ด เสีย สิบสี่ ส่วนอิปสวิชทาวน์เนี่ยอยู่อันดับที่ เก้า ของตารางคะแนนครับมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด แต้มจาก สิบเจ็ด เกมครับ แปด เกมเยือนเนี่ยชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ สาม นะครับ ก็นัดล่าสุดของแบล็คเบิร์นครับพวกเขาเนี่ยบุกไปเสมอกับแบล็คแฮมนะครับหนึ่งต่อหนึ่งก็รวมๆช่วงหลังก็ถือว่าโอเคขึ้นมานะมีชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง ครับส่วนอิปสวิชทาวน์ครับล่าสุดบุกไปแพ้ออกฟอร์ดยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสองครับนี่คือการพ่ายแพ้ในรอบ เจ็ด เกมหลังสุดเลยนะครับก่อนหน้านั้น หก แมตช์พวกเขาชนะ สี่ เสมอ สอง ครับเพิ่งมาสะดุดแพ้ในเกมล่าสุดเกมในวันนี้ครับ แบล็คเบิร์นโลเวอร์ จะมีติดแบนหนึ่งก็คือเทเลอร์ฮิกแมนนะครับมิดฟิลด์ที่ไม่สามารถลงสนามได้ในเกมนี้แล้วก็จะมีตัวเจ็บอีกประมาณ หกถึงเจ็ด ตัวด้วยกันโดยตัวหลักครับก็จะมีทางด้านของแอนดรีกุดจอห์นเซนนะฮะเป็นแนวรุกนะฮะแล้วก็จะมี ตัวเลือกอย่างพวกไรอันเฮสนะฮะที่จะเป็น แดนกลางให้กับทีมในเกมนี้นะครับส่วนอิปสวิชทาวน์เนี่ยมีเจ็บไป ห้าหก ตัวด้วยกันนะครับก็หลักๆก็จะมีจาเดนฟิโลจีนนะครับเป็นแผงมิดฟิลด์มีทางด้านของจอชเฮิร์ชเป็นหน้าเป้านะครับตัวหลักนะ ก็เขาให้อิปสวิชเนี่ย บุกมาต้องบังคับชนะซึ่งดูจากทรงในตอนนี้ผมว่า ไม่ง่ายครับสำหรับอิปสวิชทาวน์โอกาสจะแบ่งแต้ม กันเนี่ย <coughs> ยังมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงแม้ว่าแบล็คเบิร์นเกมในถิ่นอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ย ผมว่าพวกเขาน่าจะสู้ได้สนุกนะครับมีโอกาสเสมอค่อนข้างเยอะแล้วกันนะครับแล้วก็แบล็คเบิร์นเล่นในบ้านเนี่ยก็สู้กับอิปสวิชได้ตลอดนะครับเกมนี้ไม่ศูนย์ศูนย์ก็อาจจะ หนึ่งหนึ่ง นะครับขอเชียร์ที่แบล็คเบิร์นโลเวอร์